สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้นะครับมาอยู่กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เนาะ และเรามาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ นักเรียนเรื่องน้ำในท้องถิ่นของเราใช่ไหมครับ และเหมือนเดิมนะครับครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็คือคุณครูชยณัฐ กฤษณะเศรณีเนาะหรือว่าครูเอิร์ธนะครับ จากโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนาราษฎร์ครับ อย่างที่ครูเอิร์ธบอกในวันนี้นะครับ ที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องแหล่งน้ำในท้องถิ่นนะครับ และการใช้ประโยชน์นะครับนักเรียน น้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนาะอันนี้นักเรียนก็ยังทราบกันดีใช่ไหมครับ นักเรียนเนี่ยทราบหรือไม่ว่าโลกของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ที่ใดบ้างครับ ให้นักเรียนนะครับ สังเกตจากแผนที่โลกเนาะน้ำเนี่ยก็จะอยู่รอบๆตัวของเราเลยเนาะนักเรียน ก็จะเป็นทะเลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรอาร์กติก มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติกเนาะมหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรอาร์กติกเนาะนักเรียนแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกเนาะ ก็จะมีหลาย มหาสมุทรเลยเนาะที่เราเนี่ยเห็นบนแผนที่โลกนะครับ รอบตัวของเรานะครับ นักเรียนมีแหล่งน้ำอยู่หลากหลายแหล่งนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าโลกของเราเนี่ยมีแหล่งน้ำประเภทใดบ้างครับนักเรียน นักเรียนก็ยังจะไม่รู้กันใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามันมีประเภทใดบ้างเนาะ แต่นักเรียนฟังก่อนนะครับ เมื่อเทน้ำลงไปที่แบบจำลองแหล่งน้ำเนี่ยจะพบว่าน้ำไหลไปยังส่วนต่างๆ ของแบบจำลองครับนักเรียน ซึ่งเปรียบเทียบกับแหล่งน้ำในธรรมชาติบนโลกได้ว่านะครับโลกเนี่ยมีแหล่งน้ำ2ประเภทนะครับ นักเรียนได้แก่แหล่งน้ำผิวดิน เช่น ทะเล มหาสมุทร บึง แม่น้ำครับ และแหล่งน้ำใต้ดินเนี่ยนักเรียน เช่น น้ำในดิน และก็น้ำบาดาลเนาะ นักเรียนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับน้ำบาดาลใช่ไหมเพราะว่า บางบ้านเนี่ยเขาก็ยังสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้กันอยู่เนาะนักเรียน ให้นักเรียนสังเกตภาพแหล่งน้ำต่างๆ ในธรรมชาติเนาะนักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าสีฟ้าๆเนี่ยก็จะเป็นทะเลหรือมหาสมุทรเนาะ เห็นไหมน้ำก็จะไหลเข้ามา มันก็จะเป็นแม่น้ำที่เราเห็นกันเนี่ยตามบ้านเรือนตามคลองอะไรอย่างเงี้ยเนาะนักเรียน แล้วก็จากในทะเลหรือว่ามหาสมุทรเนี่ยเขาก็มีช่องหรือว่าเป็นซอกแคบๆเนาะน้ำเนี่ยก็สามารถมุดเข้าไปได้ ก็เป็นน้ำในดินและก็เป็นน้ำบาดาลเนาะ แหล่งน้ำผิวดินนะครับ นักเรียนเป็นแหล่งน้ำที่อยู่บนผิวของพื้นดินเนาะเช่น น้ำจากแหล่งต่างๆนะครับ นักเรียนแม่น้ำบึง ทะเลสาบ ทะเล และก็มหาสมุทรเนาะส่วนนักเรียนเนี่ยจะสงสัยว่าแหล่งน้ำใต้ดินเนี่ยคืออะไรนะครับ แหล่งน้ำใต้ดินก็คือเป็นแหล่งน้ำที่เกิดจากการสะสมของน้ำฝนที่ซึมผ่านชั้นดินเนาะและชั้นหินนะครับ นักเรียนลงไปแล้วนะครับกับเก็บเอาไปใช้ใต้ดินเนาะประกอบด้วยน้ำในดินและก็น้ำบาดาลเนาะนักเรียน นักเรียนทุกคนนะครับก็จงสงสัยใช่ไหมครับว่า น้ำบนโลกของเราเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับ เดี๋ยวครูจะมาบอกเลยนะครับว่ามีกี่ประเภท ทั้งหมดนะครับนักเรียนมีอยู่แค่ 2 ประเภทเท่านั้นเองนะครับ นักเรียนได้แก่น้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดเนาะซึ่งปริมาณน้ำเนี่ยก็ยังไม่เท่ากันอีกนะครับ นักเรียนน้ำทั้งหมดของโลกนะครับ แบ่งเป็นน้ำเค็มอยู่ประมาณร้อยละ 97.5 ครับนักเรียนมีปริมาณที่มากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งจะอยู่ในมหาสมุทรนะครับ นักเรียนและแหล่งน้ำอื่นๆนะครับ นักเรียนที่ยังเหลืออยู่นะครับ นักเรียนก็คือ 2.5 เนี่ยเป็นน้ำจืดนะครับ นักเรียนถ้าเรียงลำดับนะครับ ปริมาณน้ำจืดเนี่ยจากมากไปน้อยนะครับ จะอยู่ที่ธารน้ำแข็งและพื้นน้ำแข็งนะครับ นักเรียนต่อมาก็จะเป็นน้ำใต้ดิน ชั้นดินเยือกแข็งคงตัว และน้ำแข็งใต้ดิน ทะเลสาบ ความชื้นในดิน ความชื้นในบรรยากาศนะครับ บึงนะครับนักเรียนแม่น้ำและน้ำในสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับ สรุปเลยนะครับนักเรียนน้ำเค็มของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 95 97.5 นะครับนักเรียนจะเป็นน้ำเค็มเนาะส่วนน้ำจืดต่างๆเนี่ยจะอยู่ในร้อยละ 2.5 ครับนักเรียนซึ่งเป็นปริมาณที่แตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับ และเดี๋ยวครูนะครับมีคลิปเกี่ยวกับน้ำนะครับมาให้นักเรียนเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมกันด้วย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ไปชมกันเลย
ประโยชน์และการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน ครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับเรื่องของการดูแลรักษาแหล่งน้ำในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการไม่ทิ้งขยะหรือของเสียต่างๆ ลงสู่แหล่งน้ำ เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสีย ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนั้น มาวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ ทุกๆสิ่งมีชีวิตล้วนใช้ประโยชน์จากน้ำไม่ว่าจะเป็น คน สัตว์ หรือพืช
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกประโยชน์ที่ได้รับจากน้ำมาคนละ3อย่างครับ น้ำนั้นมีประโยชน์อย่างมากมายเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆเริ่มต้นจากร่างกายของเราเลยนะครับ ร่างกายของคนเรานั้นก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 70% แล้วล่ะครับ โอ้โห น่าทึ่งเลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่ต้องแปลกใจไปนะครับน้องๆเพราะว่าที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือในวันวันหนึ่งคนเรานั้นใช้น้ำประมาณ100ลิตรเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ดื่ม ใช้ปรุงอาหาร ใช้อาบ ใช้ซักฟอก ใช้ชำระล้าง และใช้ถ่ายเทของเสีย เอาล่ะครับน้องๆเรามาดูประโยชน์ของน้ำในด้านต่างๆกันนะครับ การใช้น้ำเพื่อการเกษตรกรรมเช่นการทำนาทำสวนทำไร่ การใช้น้ำเพื่อการเลี้ยงสัตว์เช่นการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ การเพาะพันธุ์ปลาการทำประมงเป็นต้น การใช้น้ำเพื่อการคมนาคมเช่นการเดินทางการขนส่งสินค้าต่างๆ การใช้น้ำเพื่อการบริโภคและอุปโภคเช่นใช้ดื่มใช้อาบน้ำชำระล้างร่างกาย การใช้น้ำเพื่อการอุตสาหกรรมเช่นการระบายความร้อนหรือชำระล้างของเสียเป็นต้น การใช้น้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการแปรรูปพลังงานน้ำจากเขื่อนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ทำให้เรามีไฟฟ้าใช้กันถึงทุกวันนี้ครับ การใช้น้ำเพื่อการท่องเที่ยวและนันทนาการเช่นน้ำตกบ่อน้ำพุร้อนแม่น้ำ แล้วถ้าเราใช้น้ำเยอะขนาดนี้น้องๆว่าน้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะมีวันหมดไปไหมครับ คำตอบก็คือหมดแน่นอนครับถึงจะไม่ใช้เร็วๆนี้แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักประหยัดน้ำและใช้น้ำกันอย่างไม่รู้คุณค่าในอนาคตน้ำก็ต้องหมดไป แม้ว่าโลกของเรานั้นถึงจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง3ใน4ส่วนแต่น้ำที่เรานำมาใช้ได้นั้นมีอยู่แค่ประมาณ 3% ของน้ำทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ นำ100มาลบด้วย3ก็เหลือ97เอ๊ะ แล้วน้ำอีก 97% หายไปไหนนะ น้องๆทราบกันไหมเอ่ย คำตอบก็คือ น้ำในโลกที่มีอยู่อีกตั้ง 97% เป็นน้ำเค็มในทะเลและมหาสมุทรครับซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ นั่นก็แปลว่าโลกของเรามีน้ำจืดอยู่เพียง 3% แต่น้ำจืดที่เราสามารถนำมาใช้ได้จริงนั้นมีแค่ 1% เท่านั้นเองครับ เพราะอีก 2% ที่เหลือนั้นเป็นน้ำแข็งตามขั้วโลกและธารน้ำแข็งนั่นเองครับ และน้ำจืดที่ใช้ได้แค่ 1% ก็เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดินหรือน้ำบาดาลไปแล้วมากกว่าครึ่ง และน้ำเหล่านี้ก็กำลังจะเสียเพิ่มขึ้นจากการกระทำต่างๆของมนุษย์เองไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะหรือการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆเป็นต้นครับ แล้วเราจะทำยังไงกับน้ำที่มีอยู่เพียงน้อยนิด กับจำนวนคนทั้งโลกที่ต้องใช้ทั้งดื่ม กินชำระล้างร่างกายทำความสะอาดบ้าน ล้างรถและใช้ด้านอื่นๆอีกมากมายกันละเนี่ย น้องๆครับถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับวิธีประหยัดน้ำและวิธีที่จะช่วยอนุรักษ์น้ำกันดีกว่านะครับ เราจะได้สามารถใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่าเริ่มจากในบ้านหรือในครอบครัวของเราก่อนนะครับ หลักการง่ายๆก็คือไม่ปล่อยให้น้ำไหลไปโดยเปล่าประโยชน์ควรปิดน้ำเมื่อไม่ใช้งานเช่นเวลาล้างหน้าแปรงฟันสระผมหรือถูสบู่ตอนอาบน้ำครับเพราะจะช่วยประหยัดน้ำได้นาทีละหลายลิตรเลยนะครับ เปิดน้ำใส่กะละมังซักผ้าแต่พอดีอย่าเปิดน้ำไหลทิ้งไว้ตลอดเวลาซัก ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำเพื่อลดปริมาณการใช้น้ำเช่นใช้ฝักบัวอาบน้ำแทนการใช้ขันตักอาบ ใช้ถังน้ำและฟองน้ำล้างรถแทนการใช้สายยางจะลดการใช้น้ำได้มากถึง300ลิตรต่อการล้าง1ครั้งครับ ใช้อ่างหรือภาชนะในการล้างจานและควรใส่น้ำแต่พอดีจะทำให้ประหยัดน้ำได้มากกว่าการใช้ก๊อกน้ำล้างโดยตรงถึง 50% ใช้สปริงเกิลหรือบัวรดน้ำรดน้ำต้นไม้แทนการฉีดน้ำด้วยสายยาง นำน้ำสุดท้ายที่ใช้ล้างจานชามล้างผักหรือซักผ้ามารดน้ำต้นไม้
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เอาล่ะครับน้องๆ เมื่อรู้จักประโยชน์และการใช้น้ำอย่างคุ้มค่ากันไปแล้ว เรามาช่วยเพื่อนๆของเราเลือกวิธีที่จะประหยัดน้ำกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ต่อมาเราลองออกมาดูรอบๆชุมชนของเรากันบ้างนะครับ มาดูกันสิครับว่าเราจะช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำในท้องถิ่นของเราได้ยังไงบ้าง ช่วยกันป้องกันไม่ให้แหล่งน้ำบนผิวดิน เช่น น้ำในแม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง เน่าเสีย ด้วยการไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งของเน่าเสียจากบ้านเรือนและจากโรงงานอุตสาหกรรมลงสู่แหล่งน้ำ สร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงที่ฝนตกไว้ใช้ในหน้าแล้ง และยังช่วยป้องกันน้ำท่วมได้อีกด้วย สำหรับแหล่งน้ำใต้ดินซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดที่มีมากที่สุด เราก็ควรใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่ควรสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้มากจนเกินไป เพราะจะทำให้แผ่นดินทรุดต่ำลง นอกจากนี้เราควรสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้แค่ในช่วงหน้าแล้ง และสลับมาใช้น้ำผิวดินในช่วงหน้าฝนที่มีน้ำเพียงพอ เพื่อทิ้งระยะให้น้ำบาดาลฟื้นตัวและกักเก็บน้ำฝนเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเลือกประโยชน์ที่ได้รับจากน้ำให้สัมพันธ์กับภาพที่เห็นนะครับ ด้านอุตสาหกรรม โรงงานจะใช้น้ำเพื่อระบายความร้อนหรือทำความสะอาดเครื่องจักร แต่ในอุตสาหกรรมบางประเภทจะใช้น้ำในกระบวนการผลิตโดยตรง เช่นโรงงานย้อมผ้า เป็นต้นครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการน้ำในการเจริญเติบโต ต้นข้าวและพืชผลอื่นๆก็เช่นกันนะครับ ดังนั้นน้ำจึงมีประโยชน์อย่างมากทางด้านเกษตรกรรม กิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเกี่ยวข้องกับน้ำทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการชำระล้างร่างกาย เช่น อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน หรือซักล้างสิ่งของต่างๆครับ การคมนาคม ขนส่งทางน้ำ เป็นช่องทางการขนส่งที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และสามารถบรรทุกสินค้าได้จำนวนมากด้วยครับ น้ำจำเป็นกับมนุษย์มากที่สุดในด้านการบริโภค เพราะเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของมนุษย์ เราจึงต้องดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้ว นอกจากนี้เรายังใช้น้ำในการปรุงอาหารอีกด้วยครับ น้องๆครับ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าประโยชน์ของน้ำนั้นมีมากมายเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องรู้จักใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่าด้วยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะได้รู้จักกับโครงการในพระราชดำริกันนะครับ รับรองว่าจะต้องน่าสนใจมากๆเลย สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำใช่ไหมนักเรียนมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับที่มีความสอดคล้องกับการใช้ชีวิตและน้ำของเรานะครับนักเรียนถ้านักเรียนดูจบนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนมากเลยใช่ไหมครับและวันนี้นะครับครูเอิร์ธนะครับขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับในคาบนี้ไม่มีการบ้านเนาะ งั้นครูเอิร์ธขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับนักเรียนและสวัสดีครับ
Summer.